เป็นเป็นเจ้านายหรือว่าเป็นผู้ที่มีอำนาจเหนือกว่ามีฐานะสูงกว่า
ครับ
ปปฏิปันโนนี่หมายถึงว่าปฏิบัติแบบในฐานะเป็นนายปฏิบัติในฐานะที่เป็นเจ้าของ
ครับ
คือถ้าเปรียบเทียบเป็นบริษัทก็เป็นเหมือนเป็นเจ้าของบริษัท มันไม่ต้องรับตำแหน่งอะไรหรอกเจ้าของบริษัทมันมีผู้จัดการเป็นผู้อำนวยการมีพนักงานหมดแต่ว่าเจ้าของบริษัทมีอำนาจเหนือทุกคนแต่ไม่ต้องไปทำอะไรเหมือนพวกนั้นแต่ให้เขาทำงานตามหน้าที่ของเขาทำอะไรได้ไม่ได้เขาก็จะต้องมารายงานเราเจ้าของเป็นประธานบริษัทเนี่ยอาจจะรับแค่เป็นประธานเป็นประมุขเป็นที่ปรึกษาอะไรเนี่ย คือรอลูกน้องทำงานได้นี่มันต้องมารายงานเพราะว่ามันอยากได้ผลงานอยู่แล้ว เจ้านายให้เขาไปหาขายออกขายของเนี่ยโอ้ยมันอยากทำยอดจะตายหาอยากได้มันก็ต้องมารายงานใช่ไหมมันได้มันก็ต้องมาแจ้งเผื่อมันจะได้เงินเดือนเพิ่มได้โบนัสได้อะไรใช่ไหมนั่นแหละ เราทำยังไงก็ตามนะให้ส่วนประกอบที่อยู่ในใจเราไอ้ฝ่ายกุศลเนี่ยให้มันกระตือรือร้นที่จะทำดีเพื่อที่จะมารายงานใจเนี่ย หรือว่ามาทำงานเพื่อที่จะทำให้ใจพอใจนี่นี่ก็คือบทสรุป ตรงที่ว่าผู้ปฏิบัติได้ผลแล้วเนี่ย เป็นลักษณะของสามีจิปฏิปันโน ไอ้เจตสิกทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นตัวประกอบในสังขารขันธ์เนี่ย ทำงานหมดทุกอย่างนั่นแหละมันเป็นแม้กระทั่งใน ตัวมรรคเป็นแม้กระทั่งอินทรีย์ภาวนาที่เจริญแล้วเนี่ยแม้กระทั่งเป็นเป็นกิริยากิจของพระอรหันต์นี้ก็ยังเป็นพวกนี้กุศลพวกนี้เหมือนเดิม แต่เดิมมันเป็นกุศลเนี่ย พอไม่มีอุปทานแล้วเนี่ย ไม่มีอุปทานแล้วเขาก็เป็นกุศลแบบเป็นมาตรฐานก็คือไม่มีเจ้าของไม่มีใครไปยึดเอาความโง่ก็ยึดไม่ได้เพราะว่ามันมีกำลังเหนือกว่าความโง่มันสูงกว่ามันฉลาดกว่า แล้วความฉลาดที่เป็นความฉลาดจริงๆที่เข้าใจแล้วก็ไม่ไปยึดเพราะว่ารู้ว่าเขาทำงานแทนตัวเองได้อยู่แล้วเขาทำงานโดยธรรมชาติเขาอยู่แล้วโดยหน้าที่เขาอยู่แล้ว ซึ่งไอ้คำว่าสามีจิปฏิปันโนในจังหวะที่เป็นนายก็เป็นอย่างนั้นจังหวะที่ออกจากปัญหาก็ญายปฏิปันโนก็คือมีการพิจารณามีการแก้ไขปัญหาไป ก็วกกลับมาเนี่ยจังหวะที่พยายามที่จะสะสม กำลัง ทำให้มันถูกต้อง ตามหลักเกณฑ์เนี่ยก็เป็นอุชุปฏิปันโนไปก็คือทำให้ถูกให้ตรง จังหวะที่เริ่มต้น ทำให้มันดีเนี่ยก็เป็นสุปฏิปันโนไปอ่า ไอ้ปฏิปันโนสี่สี่ลำดับเนี่ยสี่ขั้นตอนเนี่ย ก็คือการปฏิบัติทั้งหมด ก็คือสังฆคุณเริ่มต้นไหมใช่ไหม สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สาวกอ่าของพระพุทธเจ้าเป็นผู้ปฏิบัติดีเนี่ยคำว่าดีก็คือเริ่มต้นจุดเริ่มต้น สะสมความดีความสร้างมีศีลมีภาวนาทานอะไรก็ว่าไป จากหยาบๆไปจนกระทั่ง ถึงทำให้มันถูกดีคือให้มันมีมาตรฐาน มาตรฐานที่มันถูกต้องตามขั้นตอนของมัน มาตรฐานที่มันเป็นมาตรฐาน ตามปกติมาตรฐานเหตุผลกับคนทั่วไปเนี่ยเป็นอย่างนี้ตามกฎหมาย เหตุผลตามธรรมเนียมตามประเพณี ท้องถิ่นเป็นแบบนี้เหตุผลตามความนิยมของสังคมเป็นแบบนี้แหละอันนี้ก็ต้องมี เขาต้องเอามาใช้ ให้เปลี่ยนไม่ใช่ว่าเอ้ยนี่มันสมมุติไม่ต้องพูดไม่ได้เขาไปมีศรัทธาเขาทำบุญเขาไปกราบไหว้พระสวดมนต์เรื่องของเขานั่นเขาก็ดีของเขาอย่างนั้นดีกว่าไปด่าคนอื่นไม่ล่ะไปไหว้พระนะเออ เออมันสวดมนต์ก็ดีกว่ามันไปร้องเพลงกินเหล้าเลยนะก็ยมมันไปว่าดีเนี่ยปฏิบัติดีอย่างนี้ไม่ใช่ไปบอกมึงอย่าไปสวดเลยไอ้คำแต่งความของเราไอ้เนี่ยเลยใช่ไหมเนี่ยใช้ไม่ถูก พูดกับคนอื่นอย่างนั้นกับเจ้าของก็เหมือนกันบางจังหวะมันอยากจะดีมันอยากจะทำบุญมันอยากจะคิดพิจารณามันอยากจะช่วยคนก็ให้มันช่วยไปไอ้ความอยากในใจความพยายามของเราเนี่ย มีความพยายามที่จะไปช่วยหมา รถโดนรถชนขาหักอยู่ข้างทางก็เรื่องของมันไป อย่าไปมองเอ้ยนี่มันกรรมของมันไอ้แต่ถ้าโดยความเป็นจริงไอ้ตัวมีมีความคิดฝ่ายหนึ่งบอกว่าไอ้นี่มันกรรมของมันก็ปล่อยให้มันคิดไปไอ้ตัวที่ว่าอยากจะช่วยเออเป็นน่าสงสารมันจะไปช่วยเมตตาก็ให้เขาช่วยไปแต่ที่ถ้ามันแย่งกันก็ต้องมีตัวที่เป็นใหญ่กว่าไปตัดสินว่า ตกลงเอายังไงอ่ะมึงจะไปช่วยหรือมึงจะไม่ไป ก็ให้ทำทั้งสองอย่างเอาไปช่วยแล้วหมดกำลังหรือหมดเวลาจะต้องไปทำอย่างอื่นก็เลิกช่วยเนี่ย คือสรุปไอ้ความรู้ทุกอย่าง มันก็มีจังหวะที่ต้องได้ใช้มันทั้งนั้น บทบาททุกบทต้องได้เล่นอยู่แล้ว นั่นแหละเล่นครบทุกบทนั่นแหละจึงจะ รู้ว่าโอ้เราเนี่ยอยู่ในเกณฑ์แบบนี้เป็นลักษณะอย่างนี้มีบุคลิกอย่างนี้ใช้ชีวิตแบบนี้ ก็จะเป็นอยู่แค่นั้น วนเวียนอยู่ประมาณนั้นเรียกว่าเป็นผู้ดำเนินชีวิตอยู่ด้วยปัญญา ก็เป็นผู้ประเสริฐดำเนินชีวิตอยู่ด้วยความมีสมาธิก็เป็นผู้สงบดำเนินชีวิตอยู่ด้วยเมตตาก็เป็นผู้ที่มีความสุขเนี่ย ซึ่งก็เป็นกิริยาของจิตดวงนั้นคนคนเดียวนั้นซึ่งก็ สลับกันอยู่ กับคนที่รู้จักอะไรก็เหมือนกันกับเจ้าของก็ต้องเป็นอย่างนั้นนั่นแหละก็อยู่กับพวกนี้ก็ดูแต่ละคนใช่ไหม บางทีเด็กมันคุยไม่รู้เรื่องเราก็ต้องดุมันก็ต้องด่ามันเหมือนกันใจดีกับมันตลอดได้ไหมก็ไม่ได้ไม่ต้องเด็ดเอาเอาสัตว์เลยสมมติว่าเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวแมวที่มันทำอะไรควรรำคาญก็ต้องดุมันก็ต้องลงโทษมัน มันทำอะไรไม่ถูกเราพยายามสอนมันซึ่งเราก็จะรู้ว่าสอนแมวได้ไม่ได้ก็ต้องทดลองดูก่อนใช่ไหมบางอย่างสอนแล้วมันก็ไม่ได้เราไปจริงจังกับมันเราก็โง่กับมันนะมันก็สัตว์เดรัจฉานนะสอนไม่ได้ก็เรื่องของมันเลยไปแล้วก็ป้องกันไม่ให้มันทำให้สิ่งที่มันเสียหาย ซึ่งพวกนี้ก็ใช้อยู่ก็ต้องได้ใช้ การฝึกจิตก็เหมือนกันก็เป็นอย่างนั้น ไม่ใช่ว่าจะถือบทเดียวตลอดได้ ก็ต้องเปลี่ยนบทบาทไปเรื่อยๆถ้ามองในแง่เป็นบท ทีนี้แต่ละคนมันจะไม่เหมือนกันซึ่งซึ่งทุกคนก็จะได้ใช้บทบาทพวกนี้อยู่แล้ว เนี่ยคนทำงานเนี่ยเขาเป็นทหารเนี่ยเขาก็มีงานที่เขาต้องรับผิดชอบอยู่แล้วมี วงงานมีเจ้านายมีลูกน้องมีหน้าที่ที่ต้องทำเรื่องน่าเบื่อบ้างเรื่องอะไรบ้าง ซึ่งต้องทำชอบใจบ้างไม่ชอบใจบ้างก็ต้องทำอ่ะ พอเวลาหมดจากเขียดที่จะต้องทำแล้วหมายถึงว่าหมดเวลาที่จะต้องรับผิดชอบอยู่ในบทบาทหน้าที่นั้นแล้วก็มาอยู่เป็นคนธรรมดาก็เป็นยังไงหาพอไปอยู่กับวัดอยู่กับชาวบ้านทำตัวเป็นยังไง อยู่กับเด็กกับคนสนิทกันเป็นยังไงอยู่กับคนที่ไม่รู้จักกันทำตัวยังไง เขาก็จะปรับตามพอดีของเขานั่นแหละ แต่ถ้าคนไม่เข้าใจก็จะทำตัวเหมือนตัวเองเป็นตัวเองตลอดเนี่ย มันก็จะกลายเป็นว่ามีปัญหา เดี๋ยวก็ไปคุยกับคนอื่นที่ไม่เข้าใจกันก็ทะเลาะกัน บางทีไปใจดีกับคนเกินไปเจอโจรก็เสร็จโจรนะ มันก็อยู่แค่นั้น มันต้องเพิ่มขึ้นอันนี้มันมีความหลากหลายอยู่แล้วปรับใช้ยังไม่ถูกถามว่าจะปรับถูกได้ไง นั่นแหละ ประสบการณ์ต้องต้องทดลองไป ที่เป็น การเข้าถึงเนี่ยเป็นธรรมะตัวสุดท้ายเนี่ย สัจธรรมสามเนี่ยก็คือปฏิบัติปฏิบัติไอ้ปริยัติปฏิบัติแล้วก็ปฏิเวทเนี่ย ปฏิเวทเนี่ยต้องเกิดไปเรื่อยๆหมายถึงว่าผลของการ รู้ผลของการทำมาผลของการได้ ผลของการได้ปฏิบัติธรรม ทำมาแบบนี้แล้ว แล้วก็ได้ผลแบบนี้แล้วก็เอาไปใช้เข้าถึงแบบนี้แล้ว ก็เอาไปใช้ไปเรื่อยๆทดลองไปเรื่อยๆเทียบไปเรื่อยก็ปรับไปเรื่อยจนกว่าจะเห็นวงรอบของมันเห็นมาตรฐานของมันว่าโอ้ไอ้แบบนี้ได้แค่นี้แบบนี้ได้ประมาณนี้แบบนี้ได้ประมาณนี้ แต่ละส่วนแต่ละระดับมันก็จะมีความละเอียด ความเป็นกลางความอย่างต่ำอะไรอยู่มีหยาบมีกลางมีละเอียดในแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องแต่ละปมแต่ละปมแต่ละจังหวะแต่ละจังหวะนั่น ถ้าถ้าถ้าเทียบเป็นสามระดับก็มีอย่างหยาบอย่างกลางอย่างประณีตแต่ถ้าเปรียบเป็นตัวเปรียบเทียบอ่ามันก็มีแยกฝั่งซ้ายฝั่งขวาฝั่งได้ฝั่งเสียไงอืม ถ้ามองในแง่ของการก็เป็น อดีตเป็นอนาคต เป็นปัจจุบันอย่างเงี้ย คือที่ผ่านมาเป็นอย่างนี้นะอดีตเนี่ยอนาคตจะเป็นแบบนี้นะปัจจุบันเป็นอย่างนี้นะหมายถึงว่าเอาความรู้มาวางเป็นแผน เพื่อที่จะชี้เป้าให้ให้ไอ้กระแสจิตเจ้าของเนี่ยมันเดินไป ให้มันเป็นแบบนี้ตั้งเป้าให้มันล่อให้มันทำหรือว่าบังคับให้มันมันหรือว่าชวนมันไปหรืออะไรก็ตาม ก็ต้องทำอย่างนั้น แล้วตัวที่เป็นเจ้านายนี่ถามว่าตัวไหนเป็นไม่มีตัวไหนแน่นอนก็มันไม่เที่ยงอยู่แล้วมันก็ผัดกันขึ้นลงอยู่แค่นั้นแหละ แต่แต่ละตัวมันก็มีหน้าที่เฉพาะของมันโดยมาตรฐานอยู่วิญญาณก็ทำหน้าที่รู้อยู่แล้ว เวทนาก็ทำหน้าที่เสวยอารมณ์อยู่แล้ว ก็แยกหน้าที่พวกนั้นไปเลยเขายังมีหน้าที่ของเขาเลย
ใช่
แยกจังหวะที่จะใช้งาน พอมองแบบนี้ออกแล้วมันก็จะมันจะเห็นชัดไปเรื่อยก็จะคลิกไปเรื่อยๆนะโอ้แบบนี้แบบนี้แบบนี้นะ พอเทียบย้อนหลังไปมันก็จะเห็นว่าโอ้มันเป็นแบบมาแบบนี้นี่หว่าเทียบไปข้างหน้าเออมันคงจะเป็นไปแบบนี้ แล้วเทียบลงในปัจจุบันก็เห็นว่าโอ้มันเป็นอยู่แบบนี้ ถ้าพูดถึงการแต่ความจริง ไอ้เราพูดแบบสูงกว่านั้นก็บอกบางจังหวะเขาพูดว่ามันก็ไม่มีอะไรมันก็ผ่านไปหมดมันก็ไม่มีอะไรเหลืออยู่มันก็ไม่มีอะไรไปถึงอนาคตนะ อนาคตไปถึงไม่ได้ อดีตก็กลับไปไม่ได้ อดีตก็ตั้งอยู่ไม่ได้ก็ล่วงไปแล้วเนี่ย ก็มีอยู่ในปัจจุบันแต่จะบางทีความสบายมันก็อยากได้ปัจจุบันมากเกินไปซึ่งมันก็เป็นไปไม่ได้บางอย่างมันก็ ก็ต้องใช้ ใช้การมาเทียบเพื่ออะไรเพื่อกระตุ้นมันนั่นแหละ เพื่อทำให้มันรอบคอบ ทำให้มันระมัดระวังมากขึ้นทำให้มันเกรงใจมากขึ้นทำให้มันแบบ ไม่ไม่ประมาทนะ แต่ถ้ามันหวาดระแวงเกินไป รอบคอบเกินไปมันก็เหนื่อยมันก็เพลียของมันเอง ก็กดดันมันเองเคร่งเครียดมันเองมันก็ไม่สบายมันเองนั่นแหละ บางอย่างก็ต้องปล่อยเหมือนกัน นะ
อืม
ก็ขับรถเนี่ยถือพวงมาลัยเนี่ยถามว่าต้องเกร็งตลอดไหมเกร็งก็บ้าแล้วใช่ไหมนะบางจังหวะมันไปดีๆก็ไปจับประคองไปแต่ถามว่าวางมือได้ไหมก็วางได้เป็นบางจังหวะถ้าวางตลอดมันก็ตายลง เออ
อืม
แล้วว่าเหยียบเบรกตลอดได้ไหมก็ไม่ได้เหยียบคันเร่งตลอดได้ไหมก็ไม่ได้ก็แต่ไว้อย่างนั้นแหละ ลงหนักบ้างลงเบาบ้างเนี่ย ก็ต้องเป็นอย่างนั้น นั่นแหละแต่ทีนี้แต่ละคนเนี่ยมันมีความชอบบุคลิกที่สะสมมาต่างกันหรือว่ามีความขาดต่างกัน คนเคยเครียดมากๆเนี่ยเขาขาดความสบายเขาก็อยากสบาย เคยต้องมีมีระบบระเบียบมาควบคุมมาต้องอ้างอิงมาต้องเกี่ยวโยงมากขึ้นเนี่ยก็ไม่อยากจะโยงกับระบบพวกนั้นก็อยากจะสบายก็ไม่อยากจะรับผิดชอบอะไรก็ปล่อยไปเลยพอออกจากทางนั้นก็ปล่อยไปเลยเนี่ย อืมก็เลยปล่อยอย่างนี้
อืม
พอไอ้นี่มันไม่ได้รับผิดชอบอะไรเป็นชิ้นเป็นอันอยู่โดยอิสระอยู่แล้ว ก็อยากจะมีอะไรที่มันเป็นระบบเข้าใจป่ะเออเจ้าของก็ใช้ชีวิตอิสระอยู่ สบายอยากทำก็ทำไม่อยากทำก็ไม่ทำอยู่แล้วงาน ทีนี้ก็อยากจะทำอะไรให้มันเป็นระบบระเบียบ มันก็เลยอยู่ในมุมที่ต่างกันแค่นั้นเอง อย่างว่านี่มันก็อยู่หมดทุกมุมไงหมดที่ว่าจะต้องเคร่งเครียดละเอียดก็ละเอียด ในการศึกษาในการเทียบเคียงอะไรต่างๆบทที่ว่าจะวางก็ต้องวางหมด คือเป็น เอ่อเป็นหมดทุกอย่าง ต้องต้องทำให้เป็นทุกอย่าง หมายถึงว่าบุคลิกของสัตว์บุคลิกของสิ่งมีชีวิตหรือบุคลิกของสิ่งที่ไม่มีชีวิต ท่านก็เลยเปรียบเทียบ มีการอธิบายหลักธรรมเทียบกับสิ่งทั้งปวงไว้พระพุทธเจ้า เทียบกับธรรมชาติดินฟ้าอากาศเทียบกับต้นไม้เทียบกับสัตว์เทียบกับคนแต่ละประเภทเทียบคนแต่ละอาชีพเห็นไหม เปรียบเทียบอะ ท่านเปรียบเทียบไว้หมดเลยเพื่ออะไรเพื่อให้เห็นว่าใคร ใครมีความเคยชินกับอะไรใครมีความชอบใจกับอะไรใครเคยทำอะไรได้มากก็มาใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุดอืม ทีนี้คนฝึกมาก็ลองต้องทำหมดทุกอย่าง เมื่อนี้อย่าว่าแต่ทำตัวเป็นเด็กเลยทำตัวเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ต้องทำเอาไม่มีอะไรกินนี่ก็ต้องทำเหมือนสัตว์นั่นแหละ เอาจริงๆอดก็อดว่ายิ่งกามันยังอดได้วะกูก็อดเหมือนกันนะ ก็ต้องไปอย่างนั้นน่ะ ป่วยไม่มียาก็ต้องอยู่โอ้ยหมาไม่กินยามันอยู่ได้เว้ยก็ต้องฝึก แดดร้อนไม่มีที่หลบอากาศอบอ้าวต้นไม้มันยังไม่มีอะไรเลยมันยังอยู่ได้ต่างแดดเนี่ยเอามาเพื่ออะไร เพื่อปรับเจ้าของนะ พอปรับได้ที่แล้วเนี่ยก็รู้ว่าไอ้เราก็เป็นคนในฐานะเป็นคนเนี่ยอย่างนี้ก็ต้องควรนำตัวเป็นคนตอนที่ไม่ได้อยู่กับคน อยู่กับสิ่งอื่นก็ทำตัวเป็นสิ่งอื่นก็ได้ก็ได้สบายๆมันเปลี่ยนได้อยู่แล้วจิตมันก็ไม่ได้ อะไรจริงจังขนาดนั้น นี่เนี่ยถึงถึงอยู่คนเดียวได้ที่ว่าพระอยู่คนเดียวอย่างไรอยู่ทั้งวัน อย่าว่าจะอยู่ทั้งวันคนเดียวในวัดเลยอยู่ในห้องแคบๆให้อยู่ทั้งวันก็อยู่ได้ อยู่ได้ก็แล้วกันนะ <laughs> กบมันยังอยู่ได้ในรูมันน่ะกบจำศีลอยู่ตั้งหลายเดือนน่ะอยู่นะ ถามว่าทำไมมันอยู่ได้มันก็ไปไหนไม่ได้มันก็ต้องอยู่ แต่มันก็ปรับตัวไหมล่ะปรับสิ ซึ่งทุกคนต้องได้ปรับนะแต่ที่นี้ใครจะมีความเข้าใจ ใครจะมีข้อมูลมาช่วยตัดสินใจว่าจะฝึกตัวยังไงจะปรับตัวยังไงให้ละเอียดแค่ไหน ได้ถูกต้องแค่ไหนได้ประโยชน์แค่ไหนได้ง่ายได้สบายแค่ไหน ก็แล้วแต่แล้วแต่กรรมที่จะมาประกอบแหละ ผู้ช่วยมีอะไรบ้างวะแล้วแต่กรรมละกรรมอุปถัมภ์ละมีผู้แนะนำดีไหมมีผู้ ชี้นำดีไหมมีผู้เกี่ยวข้องเป็นตัวกระตุ้นดีไหม บางทีเขาไม่ได้แนะนำโดยตรงนะ มันมีเหตุมากระตุ้นให้ต้องเป็นอย่างนั้นก็มี บางทีตัวเองก็จำจำเป็นต้องเป็นเพราะว่ามันบังคับแล้วมันกดดันแล้วนะก็ต้องหาทางออกเองก็มีนะ เหมือนที่เราเจ็บป่วยแล้วเราทำอะไรไม่ได้เราก็ต้องฝืนต้องสู้ไป นั่นแหละมันมีอยู่แค่นั้น เวลาคิดอะไรไม่ออกก็ต้องปล่อยทิ้งไป ก็เป็นก็จะไปฝืนมันทำไม พออายุมากแล้วจะรู้เวลาคิดอะไรไม่ออกคือเวลาจำอะไรไม่ได้นึกอะไรไม่ออก ถ้ายังไปฝืนนึกอยู่นั่นก็โง่ของมันละ ลืมก็คือลืมก็ปล่อยไป สักพักอะไรมันก็ออกมาเอง นี่เริ่มเป็นบ่อยแล้ว พอเราเรารู้จังหวะมันเราเราทำประจำ มันก็จะรู้ความพอดีแหละ พอคิดอะไรขึ้นมาปุ๊บ อ่ามันจำไม่ได้เรื่องนั้นนึกไม่ออกก็ปล่อยไปสักพักมันก็มาแล้วอืม ไม่อยู่แค่นั้นเอง พอเข้าใจคือจับประเด็นหมดได้แล้วเนี่ยโอ้ยแทบไม่ได้เรียงเลย ขึ้นอยู่กับว่า เออจะจะพูดให้เห็นภาพแค่ไหนแค่นั้นเองอืมจะพูดให้เห็นในมุมไหนนั่นเอง แต่ไอ้คนต้องการเห็นในหลายมุมหรือว่าต้องการเห็นในมุมที่มัน ที่คิดว่ามันจะควรจะเป็นเนี่ยเราก็ต้องทำให้มัน ให้มันลดลงพอดีของเขาหรือว่าให้มันขยายมุมเพื่อที่กระตุ้นให้มันมองอีกมุมอะไรต่าง ได้เดี๋ยวยังไงก็ได้ได้ใช้ประโยชน์หมดแหละที่พูดไปเนี่ย แล้วก็ได้เข้าใจหมดนั่นแหละเพราะว่าตราบใดที่มันยังไม่ไม่หมดมันก็ไม่เลิก แต่ก็นั่นแหละผ่านมาแล้วก็คือต้องผ่านไปจะติดอยู่กับจุดใดจุดหนึ่งไม่ได้อย่างนั้นก็ไม่พัฒนาหรือไม่อย่างนั้นก็ไม่พ้นไปจากปัญหาสิอย่างนั้นก็เป็นนายไม่ได้ไงอืม คือถ้าเจ้าของบริษัทยังอยากเป็นผู้จัดการอยู่มึงก็โง่มึงทำงานเองเรื่องของมึง <laughs> ใช่ไหมเออ เหมือนคนเรียนมาสอบราชการมาก็อยากได้ตำแหน่งอยากได้ งานเขาก็พยายามที่จะเปลี่ยนใช่ไหมเออ แต่เป็นแล้วก็ได้ประโยชน์แล้วมันพอแล้วมันก็ต้องออกมา มันก็ยังมีความพอดีของเขาอยู่อย่างนั้น คนผู้ปฏิบัติก็เหมือนกันปฏิบัติฝึกเจ้าของได้ที่ได้มาตรฐานแล้ว มันก็ไม่มีอารมณ์ที่จะฝึกอะไรอีกเพราะว่า มันก็มันก็พอดีของมันแต่ก็ต้องใช้ในการ เอามาใช้การบริหารนั่นแหละบริหารความคิดบริหารร่างกายบริหารสุขภาพอะไรต่างๆหลักธรรมเนี่ย ก็ต้องได้ใช้เหมือนเดิม เพราะสมาธิท่านก็เลยบอก เป็นอยู่เพื่อความเป็นสุขในปัจจุบันก็มีสมาธินั้น ปัญญาก็เหมือนกันก็ใช้เพื่อที่จะให้เกิดความปิติเบิกบานใจในบางเวลาก็มีก็คิดพิจารณาโน่นนี่เพื่อให้เกิดความรู้ความฉลาดขึ้นมาแล้วก็จะได้มีมุมมองอะไรที่มัน กว้างไกลมีความสดชื่นเบิกบานอะไรได้บ้าง มีรสชาติที่แปลกไปบ้าง
สนุกของมันนั่นแหละ
ท่านท่านก็เปรียบเทียบว่า ปฏิภาณที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยหยุดได้ยาก เหมือนความอยากที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยหยุดได้ยาก มันก็เป็นตัณหาประเภท ตัณหาความความฟุ้งซ่านในทางธรรมก็เป็นก็เป็นนิวรณ์เหมือนกันเอ้ยก็เป็นเครื่องขวางเหมือนกัน เป็นสังโยชน์ของพระอริยะขั้นสูงด้วย ไอตอนที่จิตมันยกขึ้นมา พระอนาคามีนี่ก็ติดปัญญาแล้วเนี่ย เป็นอุทธัจจะเลยในฐานะของสังโยชน์ของพระอรหันต์เนี่ย ปัญญาทำงานดีๆสติดีๆเนี่ยอุทธัจจะเลยความหมายฟุ้งซ่านของคนทั่วไปที่ยังไม่มีสมาธิก็ระดับหนึ่ง ฟุ้งซ่านของคนที่มีสมาธิแล้วในเวลาที่มันไม่เป็นสมาธิก็ระดับหนึ่ง แล้วอุทธัจจะที่เป็นสังโยชน์ของพระ อริยะขั้นสูงก็อีกระดับหนึ่ง แต่ว่าทำงานในลักษณะคล้ายๆกัน แต่ว่าข้อมูลที่ใช้เรียกว่าที่ทำงานฐานะของมันระดับมันต่างกัน ความประณีตต่างกันปัญหาต่างกันแล้วก็การติดขัดก็ต่างกัน ประณีตกว่าละเอียดกว่า ซับซ้อนกว่า ยุ่งเหยิงกว่า เดี๋ยวก็จะรู้ว่าทำอะไรได้นั่นแหละก็ทดลองอยู่นี่
ครับ
จะรู้ว่าโอ้วิเคราะห์ได้แค่นี้สรุปได้แค่นี้คือแยกออกอาจจะแยกออกได้หมดนะแต่ประกอบเข้าได้ไม่หมดเนี่ยก็ต้องเข้าใจก็เหมือนถอดนาฬิกา ก็รู้ว่าแยกออกได้ใครก็แยกได้อยู่แล้วว่ามันประกอบอะไรบ้างแต่ว่าจะมาประกอบคืนให้มันได้เหมือนเดิม ไม่มีความอดทนพอหรือไม่มีความชำนาญพอมันก็ทำไม่ได้ อันนี้ก็ต้องยอมรับไอ้ไอ้แยกธรรมะออกว่าเป็นอย่างโน้นอย่างนี้แต่เราจะมาจัดเข้าได้เท่าเดิมหรือว่าได้ ได้ดีเหมือนเดิมหรือว่าดีมากกว่าเดิม ไอ้นั่นน่ะก็ต้องเข้าใจว่าบางอย่างทำไม่ได้ให้รื้อออกอย่างเดียวก็พอแล้ว หรือเรา มันประกอบคืนไม่ได้ก็ก็เอาทิ้งไปเถอะไอ้ความคิดวิเคราะห์อะไรอย่างเรามีความอยากจะวิเคราะห์ประเด็นเนี้ยอยากจะวิเคราะห์หลักนี้ให้มันเข้ากันพอวิเคราะห์แล้วมันยังไงมันก็มีอะไรเหลืออยู่ตลอดเนี่ยก็ทิ้งไปเลย อารมณ์ดีค่อยทำ เดี๋ยวมันจะมีส่วนพอดี สิ่งที่เจ้าของสามารถทำได้แยกได้ประกอบได้นั่นแหละไอ้การแยกกับการประกอบมันคือการพิจารณาทำแล้ว รวมกันเข้าแล้วสรุปแล้ว แล้วก็พิจารณาแล้ว โยนิโสมนสิการมันจะมีความพอดีอยู่ อันนี้มันกำลัง ชอบถอดไง ถอดถอดถอดแล้วซ่อมแล้วถอดอะไรมันเยอะแล้วอ่ะ พออะไรเยอะแล้วเอาเอาตัวนี้มาสับกับตัวนี้ได้ไหมก็ได้บางงานก็ได้แต่จะทำให้พอดีเนี่ยยังไงมันก็จะมีเหลือ มันชิ้นส่วนเยอะมันก็ต้องเหลือ เนี่ยธรรมะจะเป็นอย่างนั้นนะในความรู้นะเนี่ยมันมันเหมือนกำลังแยกออก แล้วมันจะมาประกอบเข้าให้ได้หมดมันไม่หมดหรอกทิ้งไว้งั้นแหละ <laughs> เดี๋ยวมันประกอบเข้ากันเอง ทิ้งไว้เดี๋ยวเดี๋ยวจะได้ใช้ประโยชน์ บางทีไม่ได้ใช้ประโยชน์ในใน ในส่วนที่มันเป็นอย่างนั้น <coughs> คือคือหมายถึงว่าวัสดุไอ้ตัวเนี้ยโดยปกติเขาใช้ทำอย่างนั้นแต่เราทิ้งไว้นานๆเนี่ยเราไม่ได้ทำตามที่ตามที่มันควรจะเป็นเราอาจจะไปใช้ทำอย่างอื่นก็ได้ เหมือนกันหลักธรรมเนี่ยท่านแสดงไว้หลักนี้ก็ใช้กับสิ่งนี้ แต่เราไม่สามารถที่จะเอามาใช้ได้ตอนนั้นเราก็ทิ้งไว้เดี๋ยวต่อไปก็จะเห็นว่าโอ้ทิ้งไว้มันก็ใช้ประโยชน์ในมุมนี้ได้นี่ว่าไปประกอบกับแบบนี้ได้เนี่ย ความรู้ก็จะเป็นอย่างนั้น ความรู้มันก็เข้ากันได้หมด มันความหลงมันเข้ากันได้หมดหลงหยาบหลงละเอียดเข้ากันได้หมด พวกเดียวกัน แต่พอเห็นคนอื่นเขาประกอบง่ายๆปุ๊บปุ๊บเอามันทำง่ายจังเจ้าของไปทำไม่ได้ <laughs> มันก็จะพยายามทำให้ได้เครื่องมือไม่พอไม่ได้มือนิ่งไม่พอไม่ได้เนี่ยมันยังไม่พอประสบการณ์ไม่พอก็ไม่ได้ แค่นั้นแหละ เราประสบการณ์ ไอ้ที่เราขยายไปแล้วมารวมๆสรุปเข้าเนี่ยคือ แยกออกแล้วสรุปแล้วประกอบเข้า ประกอบเข้ากับสิ่งที่มันมีอยู่เนี่ยประกอบเข้าเป็นหมวดนี่หมวดนี่หมวดนี่พวกเนี่ยนี่ ไอ้เฟืองตัวนี้ถอดมาจากตัวนี้ไปใส่ตัวนี้ได้ไหมไอ้ตัวนี้ตัวเรือนตัวนี้ถอดตัวนี้ไปใส่ตัวนี้ได้ถ้าเป็นนาฬิกาไอ้เม็ดมะยมอันนี้ไปใส่กับอันนี้ได้ไหมเนี่ย เขาชำนาญเขาก็ทำได้ ไอ้ที่ไม่น่าจะได้ก็ใช้ได้อยู่แล้ว แต่มันไม่ได้มาตรฐานของเดิมมันไงเออก็ใช้เลียนแบบได้เฉย เหมือนในเชฟที่เขาทำอาหารจริงๆนั่นแหละมันก็ใช้เครื่องมือใช้วัตถุดิบแทนกันได้ใช่ไหมเออ เนื้อปลาไม่ได้ก็ใช้เนื้อไก่ ขมิ้นไม่มีก็ใช้อะไรก็ว่าไป มะนาวไม่มีใช้มะกรูดวะ เขามีความชำนาญเขาก็ทำได้ ไอ้เจ้าของไม่เป็นนี่ไปปรับตามเขาเนี่ยงงเลยเนี่ยเสียหมดเลย แต่มันมันในจังหวะที่อยากทำเนี่ยยังไงมันก็อยากทำ แต่ทำไม่เสร็จก็ต้องรู้ว่าไม่เสร็จไอ้คำว่าปล่อยก็คือทำให้เสร็จทีเดียวไม่ได้ปล่อยแค่นั้นแหละ
ทำให้ จบให้มันจบเบ็ดเสร็จ
นะ
อืม
เอาแค่นี้ก่อนพอแค่นี้ก่อน ก็คือยังทำงานไม่เสร็จมีทุกงานเห็นไหมเราทำอะไรยังไม่เสร็จก็ทิ้งไว้ก่อนนะ ถามว่ามันมีปัญหาอะไรไหมมันก็มีของมันอยู่อย่างนั้นไม่ได้เกี่ยวกับมัน แล้วมีเวลาค่อยไปทำมันเหมือนกันเลย คือเปลี่ยนแค่จากที่เป็นวัตถุ ทางกายภาพมาเป็นอารมณ์มาเป็นความคิดมาเป็นเรื่องราวไอ้เรื่องที่มันเคลียร์ยังไม่ได้ในใจเจ้าของนั่นแหละ เออก็เคลียร์ไม่ได้ก็พับโครงการไว้ก่อนจบไว้ก่อน